วิธีแก้แอปเป๋าตังเข้าไม่ได้แบบได้ผล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป๋าตังเข้าแล้วเด้งออกแก้แบบนี้นะฮะในคลิปนี้ครับผมจะมาบอกวิธีที่คุณจะแก้แอปเป๋าตังเข้าไม่ได้ แบบได้ผล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ คุณทำตามในวิธีในคลิปนี้เนี่ยคุณจะแก้ได้อย่างแน่นอนครับที่แอปเป๋าตังคุณเข้าไม่ได้แล้วก็เข้าแล้วเด้งออกตลอดเวลานะครับ ทีนี้เรามาดูอาการก่อน อาการเนี่ยที่เจอเนี่ยที่ผมประสบพบเจอนะแล้วก็ลองทดสอบดูนะมีอยู่สี่อาการใหญ่ๆนะครับอาการแรกครับคือจะขึ้นอย่างนี้เลย คือพอคุณเปิดแอปเป๋าตังธรรมดาพอเปิดแอปเป๋าตังนะฮะพอเปิดแอปเป๋าตังปุ๊บนะฮะ ยังไม่ทันขึ้นหน้ากรอกรหัส รหัสพินหกหลักเลยนะครับก็ขึ้นอย่างนี้มาแล้วครับขึ้นมาว่าขออภัยค่ะไม่สามารถทำรายการได้ในขณะนี้กรุณาลองใหม่อีกครั้งภายหลังพอคุณกดตกลงปุ๊บเขาก็เด้งออกจากแอปเลยนะฮะอันนี้คืออันแรกอันที่สองครับก็คือ พอเข้ามาเข้าใส่พินหกหลักได้แล้วนะฮะมาสู่หน้า G Wallet นะฮะพอจะกดเข้า G Wallet พอกดเข้าคำว่าเข้า G Wallet ไปแล้วนะฮะเข้า G Wallet เสร็จปุ๊บก็ขึ้นว่าขออภัยค่ะไม่สามารถทำรายการได้ในขณะนี้กรุณาลองใหม่อีกครั้งภายหลัง เก้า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  เก้า เก้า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  เก้าสี่ตัวนะฮะตรงนี้เขากดตกลงปุ๊บก็ปิดแอปเขาก็ปิดแอปอีกทีนะฮะ คืออันนี้ก็คือ หลุดนะฮะคือเข้าไม่ได้นั่นเอง ต่อไปครับก็คืออันที่สามครับเคสที่สามที่เจอก็คือ Need G Wallet นะฮะ พอเข้าเข้าคำว่า G Wallet ปุ๊บก็ขึ้นแบบนี้เลยครับขออภัยค่ะไม่สามารถทำรายการได้ในขณะนี้กรุณาลองใหม่อีกครั้งภายหลังนะฮะอันนี้พอในกรณีที่เมื่อกี้เมื่อกี้คือเข้า G Wallet ก็เป็นนะครับตรงนี้เนี่ยเข้า G Wallet กดปุ๊บยังไม่ทันเข้าหน้า G Wallet เลยก็หลุดเป็นอย่างนี้แล้วแต่ตรงนี้ครับพอหน้า G Wallet เข้ามาได้ปุ๊บก็ขึ้นแบบนี้นะพอกดตกลงปุ๊บก็ปิดแอปเหมือนกันนะฮะก็ เริ่มใหม่นะครับผมตรงนี้นะฮะแล้วก็ สุดท้ายครับที่เจอก็มีอันนี้ครับก็คือเข้า G Wallet นะฮะเปิดเปิดหน้าตรงนี้นะครับพอกดตกลงเสร็จปุ๊บนะฮะกดได้ปุ๊บเข้ามาเจอแบบนี้อีก ก็คือขึ้นว่า ไม่สามารถทำรายการได้ในขณะนี้กรุณาลองใหม่อีกครั้งภายหลังนะฮะ ก็ขึ้นแบบนี้นะครับผมทีนี้เนี่ยก็ขึ้นแบบนี้เหมือนกัน ทีนี้ก็คือเป็นแอปมีปัญหาแอป Error นะฮะแอปมันรวนแอปล่มนะฮะ ก็ทีนี้พอเป็นปัญหานี้ครับวิธีแก้จากสี่ปัญหาที่เจอนี้นะครับจริงๆแก้ได้ด้วยวิธีเดียวเลยนะฮะ ปัญหาอีกอย่างอีกทีนะฮะปัญหามีสี่อันอันแรกคือเปิดแอปเป๋าตังปุ๊บพอเปิดปุ๊บยังไม่ทัน reload เลยเลยครับก็ขึ้นแบบนี้ก็เด้งออกเลย แล้วก็ที่สองก็คือเข้า ไถพินหลักเสร็จปุ๊บเข้า G Wallet นะฮะกำลังกดเข้า G Wallet ไปหลุดมามาขึ้นแบบนี้แล้วก็หลุดออกมานะฮะแล้วก็ต่อไปครับก็คือเข้า G Wallet เรียบร้อยแล้วพอเข้า G Wallet เสร็จปุ๊บนะฮะเราดีใจหลงดีใจว่าเราจะได้ครับพอเข้า G Wallet เสร็จก็ขึ้นหน้าแบบนี้แล้วพอกดตกลงก็หลุดนะฮะ แล้วก็อันสุดท้ายครับก็คือ G Wallet นะฮะเข้ามาปุ๊บโอ้โหกดตกลงกดตกลงอันที่ผ่านมาเมื่อกี้นะฮะกดตกลงเสร็จปุ๊บนะฮะหน้ามาฉลุยเลยนะครับแต่ว่าไม่โหลดต่อก็ขึ้นค้างอยู่ที่หน้านี้นะฮะ อ่านี่อาการที่เป็นนะครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆพี่น้องมีอาการอื่นนะฮะก็แก้ด้วยวิธีนี้ได้นะครับผม นะฮะอ่าโอเค วิธีแก้ครับง่ายมากวิธีแก้ที่ได้ผล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ให้คุณเปิดแอปเปิดและปิดนะฮะปิดเปิดเปิดปิดนะฮะแอปเป๋าตังใหม่อีกครั้งนะครับวิธีแก้นี้ได้ผลแน่นอนผมทดลองแล้วนะฮะมันเป็นวิธีแก้ที่คุณอาจจะฟังดูเฮ้ยมันง่ายขนาดนี้เลยใช่ครับมันเรียบง่ายครับดังนั้นเนี่ย คือปิดเปิดแอป ไม่ใช่ปิดเปิดแอปครั้งเดียวนะคุณอาจจะต้องลองอย่างต่ำสักสามครั้งห้าครั้งสิบครั้งหรือแค่หรือบางทีเนี่ยครั้งแรกไม่ได้ครั้งที่สองคุณลองก็บางทีก็ได้แล้วนะฮะหรือครั้งแรกไม่ได้ครั้งสองไม่ได้บางทีครั้งที่สามก็ได้ หรือบางทีครั้งที่สามไม่ได้ครั้งที่สี่ก็ไม่ได้บางได้ครั้งที่ห้าบางทีครั้งที่หกครั้งที่เจ็ดไม่ได้ มาได้ครั้งที่แปดอย่างเงี้ยบางทีครั้งที่เก้าครั้งที่เก้าไม่ได้บางทีครั้งที่ได้ครั้งที่สิบอย่างเงี้ยครับ คุณก็ลองไปเรื่อยนะแต่ถ้าเกิดว่าลองทีๆแล้วเนี่ยลองประมาณสักสิบครั้งติดแล้วไม่ได้คุณก็เว้นสักห้านาทีสิบนาทีแล้วมาลองใหม่อีกทีหรือคุณจะเว้นสักครึ่งชั่วโมงแล้วมาลองอีกทีนึงก็ได้หรือคุณจะนานอีกครับจะเว้นไปชั่วโมงนึงแล้วมาลองก็ได้นะครับปัญหานี้เนี่ยมันเกิดจากง่ายๆเลยคือคนเนี่ยแออัดในแอปเป๋าตังเยอะนะฮะ ถ้าผมพูดให้เห็นภาพไม่ง่ายคือสมมุติว่าแอปเป๋าตังเนี่ย มันมีห้องห้องสี่เหลี่ยมห้องหนึ่งเนี่ยห้องที่เรียกว่าแอปเป๋าตังเนี่ยมันเก็บคนจุคนอ่ะสมมุติว่าจุได้ หนึ่งพัน คนนะครับแต่ทีนี้เนี่ยที่แอปมันเป็นแบบนี้ error แบบนี้แล้วมันเด้งหลุดอย่างนี้ครับคือมีคนเข้าไปอัด หนึ่งหมื่น คนอย่างเงี้ยครับหรือ หนึ่งแสน คน หรือมากกว่า หนึ่งพัน คนครับมันอัดเข้าไปแล้วมันแน่นแน่นเกินครับมันก็เลยทำให้ ระบบการหมุนเวียนของแอปพลิเคชันรองรับ หน่วยความจำหรือว่ารองรับระบบ หมุนเวียนตรงนี้ไม่ไหวครับก็เลย เป็นปัญหาไปนะครับผมก็เลยทำให้มันเด้งออกหลุดแบบนี้แบบที่คุณเห็นอยู่อย่างนี้แหละครับดังนั้นเนี่ยวิธีแก้ก็คือคุณต้องปิดเปิดแอปเพราะว่าบางทีเนี่ยพอคุณปิดเปิดแอปสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะมีบางคนที่อยู่ในตรงนั้นจริงๆ หนึ่งพัน คนที่ผมดูพูดน้อยไปจริงๆอาจจะเป็นรองรับอาจจะ หนึ่งแสน คนหรือหนึ่งล้านคนอะไรเงี้ยแต่ว่าคนเข้ามาที่สิบล้านคนห้าล้านคนหรืออะไรแบบนี้นะครับ อาจจะเป็นรองรับประมาณ ห้าแสน ต่อนาทีหรือหนึ่งล้านต่อนาทีอะไรเราก็ไม่รู้นะฮะของแอปเป๋าตังเขาพัฒนา ก็มันจะมีเสถียรของเขาแหละครับแต่ทีนี้เนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือ มันเกิดจากมีคนเข้ามาเกินกำหนดสมมุติว่ามีแค่ หนึ่งแสน ที่เก็บได้มีคนเข้ามาหนึ่งล้านอย่างเงี้ยหรือมากมันเป็น สามแสน ห้าแสนเนี่ยมันก็จะหลุดคุณต้องรอคนเก่าออกมาแล้วคุณก็เข้าไปแทนดังนั้นเนี่ยการที่คุณปิดเปิดแอปใหม่มันก็เหมือนคุณรอคนเก่าออกมาแล้วคุณก็เข้าไปแทนครับอ่าตรงนี้ครับแอปเป๋าตัง ถ้าคุณมีปัญหาเหล่านี้ที่เจอนะฮะคุณก็แก้ ง่ายๆแบบนี้เลยครับโดยการปิดเปิดแอปใหม่ไปเรื่อยๆนะฮะปิดเปิดปิดเปิดปิดเปิด ปิดแล้วก็เปิดปิดแล้วก็เปิดปิดแล้วก็เปิดใหม่ไปเรื่อยแล้วผมรู้เลยว่าคุณจะสามารถแก้ปัญหานี้ได้อย่างแน่นอนครับถ้าเกิดงงไหนครับหรือมีปัญหาอะไรนอกเหนือจากที่สี่ที่เคสที่ผมบอกนะครับ คุณจะมีเคสมากกว่าผมหรือเปล่านะฮะถ้าเกิดมีมากกว่าผมหรือมีอะไรที่แตกต่างจากผมนะฮะและอยากจะให้ผมช่วยแก้นะครับในเคส เหล่านี้นะฮะ สามารถพิมพ์บอกผมนะฮะใต้คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้ หรือว่าจะกดตรงชื่อคลิปเนี่ยแล้วก็แอดไลน์ผมใต้ตรงชื่อคลิปกดปุ๊บก็จะมีคำอธิบายคลิปนะฮะ จะมี ไลน์ของผมคุณสามารถแอดไลน์ผมตรงนั้นนะฮะแล้วส่งคำถามส่งปัญหาส่งสิ่งที่คุณอยากให้ผมช่วยแก้เนี่ยมาให้ผมได้ สำหรับในคลิปนี้ครับต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมกันมาตลอดนะฮะขอบคุณ ทุกคนจากหัวใจนะฮะผมเหมือนเดิมนะฮะผมรักคุณมากๆเลยครับดูแลสุขภาพดูแลตัวเองดูแลคนที่คุณรัก ผมเป็นห่วงคุณเสมอนะฮะคุณมีคำถามอะไรไม่ต้องเกรงใจถามผมได้เต็มที่เลยนะฮะไม่ว่าจะถามผมใต้คอมเมนต์ด้านล่างหรือว่าจะถามผมผ่านทางไลน์ก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งทุกคนนะครับที่มาสนับสนุนมารับชมกันนะครับผมถ้าคุณมีปัญหาอะไรนะฮะและถ้าเกิดคุณเจอเพื่อนคุณที่มีปัญหาแบบผมอยู่แบบที่ผมทำในคลิปนี้อยู่นะ ก็สามารถกดแชร์คลิปนี้ส่งไปให้เพื่อนคุณดูได้นะฮะเขาจะได้เข้าใจว่าถ้าเป๋าตังของเขามีปัญหาเด้งออกหรือว่าเข้าไม่ได้เนี่ยจะแก้ปัญหาอย่างไรครับ ก็คือแก้แบบที่ผมบอกคือปิดเปิดแอป เป๋าตังใหม่เท่านั้นเองครับทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยทำถ้าเกิดภายในห้านาทีภายภายรอบแรกทำสามทีติดแล้วไม่ได้คุณก็เว้นสักห้านาทีทำต่อแล้วก็สิบนาทีทำต่อหรือจะสิบห้านาทีทำต่อยี่สิบนาทีทำต่อหรือจะครึ่งชั่วโมงทำต่อหรือสี่สิบนาทีทำต่อหรือจะห้าสิบนาทีทำต่อหรือจะหนึ่งชั่วโมงทำต่อก็ได้หมดครับสำหรับคลิปนี้ครับก็เพียงเท่านี้ครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ